สวัสดีครับผมนาย Atikorn Namcham รหัสนักศึกษา 116730462027 นะครับ วันนี้จะมาสอบ Final วิชา DBMS นะครับ ข้อแรกให้เขียน SQL แสดงรายชื่อลูกค้าที่ดูวิดีโอเรื่องเดียวกันกับวิดีโอที่มีการเช่าสูงสุดนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราจะมา connect database กันครับ ก็ username จะมีตัว S แล้วก็ตามด้วยรหัสนักศึกษานะครับ นี่เป็น table ที่สร้างไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำการ select รายชื่อลูกค้านะครับ select รายชื่อลูกค้าก็เป็น cust name cust แล้วก็จะมาจาก table customer นะ แล้วเราจะเชื่อมด้วยการวิธี where ใช้ where นะครับ where custom cust id ไปที่เกี่ยวกับวิดีโอนะ เพราะว่าเราต้องหาคนที่มีรายชื่อเช่าวิดีโอที่มีคนดูเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็นin แล้วก็ตามด้วย select นะครับ this distinct city distinct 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 city distinct city cust id นะ ต่อไปจะเป็นมาจากนะครับ from rental นะครับ ตาราง rental เข้า แล้วก็เชื่อม where วิดีโอนะ video ID select นะครับ select แล้วก็ select video ID video from rental นะ Group by Group by video ID นะ video ID mapping house กันจะใช้ select นะครับ max count select max count เขา โอ เขา ดอกจัน ก็ตามด้วย from rental นะครับ ก็ rental group by video ID ก็ปิดนะครับ เราก็จะได้รายชื่อคนที่มีคนดูมากเยอะที่สุดรายชื่อคนที่เช่านะก็จะเป็นบาว อาบิเกลกับแฮกสตีฟนะครับสำหรับข้อแรก สวัสดีครับ